มีบ้านมีสวนมีชีวิตที่เรียบง่ายคือรูปแบบที่ทำไมคนที่ใช้ชีวิตไปสักพักแล้ว
นี่
จะไม่อยากอยู่กรุงเทพต่อ ในการเดินทางเราเห็นคนที่กลับภูมิลำเนาทำให้ท้องถิ่นนั้นๆ
และ
กลับมามีชีวิตชีวาทั้งตัวของผู้ที่ได้กลับมาด้วยที่ดูมีชีวิตชีวาจนน่าอิจฉาในบางโอกาสให้ย้อนไป
รวม
สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนที่ไม่ได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพคงดูเชยในสายตาบางคนในเวลานี้ทุกอย่างดูกลับกันอย่างสิ้นเชิงทั้งหมดนั้นคงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนลมได้เริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้ว
การ แต่ ทั้ง ว่า
บางครั้งชีวิตเราคงต้องการบททดสอบเราเชื่อเรื่องเวลาที่เหลืออยู่
ก็ ว่า
หรือเชื่อในเป้าหมายที่วาดไว้ออกเดินทางผ่านทุกสุขจนมาถึงวันนี้ว่าทุกเป้าหมายนั้นถูกทิ้งได้เสมอเราต้องพบกับความไม่แน่นอนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเวลาที่เหลือของเรานั้นมากพอสำหรับเป้าหมายทุกอย่างในชีวิตหรือเปล่า
เมื่อ เมื่อ เวลา จะมี
ตอนนี้เราก็แค่ทำทุกวันให้มันดีเท่านั้นเอง
บ่มีบ้านบ่มีทุ่งบ่มีนาบ่มีน้ำบ่มีข้าว ก็บ่มีปูบ่มีปลาครับ ก็ บ้านเรามันก็ส่ำนี้ล่ะ มันบ่ได้วิเศษ คิดฮอดบ้าน กลับมาบ้านครับ คิดฮอดเรือน กลับมาเรือน คิดฮอดแห กลับมาหว่าน คิดฮอดดาง กลับมากางครับผม มันเป็นที่สุดของของวิถีชีวิตแล้ว บ่มีหม้องใดอบอุ่นส่ำบ้านเราดอกครับพี่น้อง